สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update ครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วเราก็ไปรับชมกันเลย สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าปรากฏการณ์ลงขึ้นสุดนะครับ ก็มาอย่างที่เห็นเลยนะ เรียกได้ว่า Hidden Bearish Divergence ที่เราเห็นเนี่ยตลาดเตือนล่วงหน้าแล้วนะตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าอาจจะต้องมี bear กดอีกสักหน่อยไหมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยเขามี bear เตือนมา 2 ลูกแล้วนะครับ แล้วก็โอกาส Warning ก่อนที่จะทุ่มเนี่ยก็เตือนอีกรอบหนึ่งด้วย Hidden Bearish Divergence นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองใน Time Frame Day ขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้นะครับว่าจุดที่เรามานั้นไกลกว่าในปัจจุบันมากนักนะ แต่ถามว่าความหวั่นไหวของผู้เล่นฟิวเจอร์ในตลาดนะครับก็ค่อนข้างส่งผลต่อการบวกลบของพอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่าทิ้งขึ้นสุดลงสุดเป็นไส้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนกรอบเทรดรายเดือนและรายสัปดาห์นะครับ ส่วนคนที่ถือมารายไตรมาสรายปีข้ามยาวๆเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ แต่ปัจจุบันจะต้องมาวิเคราะห์กันต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโซนขาลงแล้วหรือยังนะครับ แต่จริงๆมีนักเทรดหน้าใหม่ไฟแรงอายุราว 4 กว่าๆเนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วครับว่า bearish นะครับ ปุ่ม long หายไม่มีนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าคือใครนะครับ นั่นแหละ <laughs> โอเค ในส่วนของ Ethereum นะครับ เรียกได้ว่าสุดกรอบทะลุ แบบมากๆเลยนะ ก็คือทะลุแนวรับในโซนที่เราเคยมองว่าตรงเนี้ยไม่หลุดนะ ปรากฏว่าแนวรับเนี่ยมี 2 โซนนะ ลงมาอีกโซนหนึ่งแบบจุ่มๆ อันนี้มีสัญญาณหรือเปล่า ตุยๆไหมนะ เดี๋ยวไปวิเคราะห์พร้อมกัน ซึ่งมองใน Time Frame Day กันบ้างนะครับ ก็ลงมาจ่อในช่วงที่เคย rebound ขึ้นมานะครับ เป็นโซนแนวต้านก่อนจะทิ้งดิ่งลงมา slam ด้านล่างอย่างรุนแรงนะ <laughs> ต้องไปดูกันว่าไอ้ปัจจุบันเนี่ยมันใช่ไหม แต่ถามว่าตอนนี้เนี่ยมันใช่ lower high หรือยังเนี่ยใช่แล้วนะ ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ต้องวิเคราะห์นะ และนี่ก็คือ lower low อีกต่างหากนะ โอ้ต้องมาดูกันว่าสรุปแล้วใช่ไหมนะ เหมือนที่พี่คนนั้นบอกไว้หรือเปล่านะ ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันจะต้องมาวิเคราะห์ฝั่งของ Option Settlement ก่อนนะครับ ในฝั่งของ CME เริ่มด้วยวันศุกร์ที่ 10 คล่อมวันเสาร์ที่ 11 นะครับ Settlement 95210 และฝั่งของ Deribit อยู่ในช่วงของ 94491 แปลว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยมีแนวโน้มค่อนข้างมากที่ราคาจะปิดเหนือกว่า 95210 นั่นเองครับปัจจุบันในช่วงของการมอง Option Settlement จะเห็นได้ว่ามีการทุ่มลงมานะครับ ต่ำสุดหลังจาก Settlement เนี่ย 89,000 นะ ถามว่าแรงไหมแรงมากนะครับ และ rebound ปัจจุบันในราคาของวันนี้เนี่ยสูงถึง 97371 นะครับ ก็ถือว่าวิธีการดู sentiment และ Derivative เนี่ยใช้ได้นะ เพียงแต่ว่าในการคำนวณดอดาวเนี่ยอาจจะใช้ previous low นะครับ เพราะว่าแท่งนี้ตอนที่เราวาง position เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นฝั่งขวานะ แต่เราก็พอจะคาดเดาได้นะครับว่าฝั่งซ้ายอาจจะเป็น stop ก็อาจจะโดนกินนะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องมาวิเคราะห์นะครับว่ากล้าที่จะรับ rebound หรือเปล่านะครับ และตรงนี้เนี่ยจริงๆมันคือการ rebound ที่แท้ true ไหมนะ หรือมันแค่กระโดดก่อนลงต่อกันแน่ อันนี้ต้องวิเคราะห์กันอีกครั้งนะ ในฝั่งของ option รายสัปดาห์นะครับเอาเรียกได้ว่ารอบที่แล้วเนี่ยทะลุทุกแนวรับนะครับ รับมีดกันยับยับเลยนะแต่ถ้ามี stop ก็คือจบตรงนั้นแล้วไปเริ่มใหม่นะครับในสัปดาห์นี้ อย่างที่เห็นได้ว่าตลาดนะครับมีการทุบมาอย่างรุนแรงนะครับ ก็อาจจะมาจากข่าวเศรษฐกิจ รวมถึงนโยบายเฟดนะครับเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะ แต่อย่างไรก็ดีเราเห็นสัญญาณ bearish divergence ครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ เพียงแต่ว่าเราก็ยังไม่มั่นใจได้ว่านะครับว่าจะลงถึงไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารอแบบสุดๆแล้วเนี่ยแท่งยาวเนี่ย2แท่งติดเนี่ยก็พอเป็นสัญญาณนะครับให้เราเห็นในช่วงสั้นๆได้นะครับว่ามีแนวโน้มตลาดนะครับอยากจะลง ทีนี้ต้องมาดูกันต่อว่าพร้อมที่จะลงต่อหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันอยากจะ rebound ไปจุดไหนกันแน่ แน่นอนว่าตลาดนะครับคงไม่ได้จบแค่วันนี้วันพรุ่ง แต่ว่าเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าไอการถือครอง position ของเราในรอบเดือนรอบสัปดาห์รอบไตรมาสเนี่ยเราอยู่ตรงไหนของตลาด ราคาเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับและจุดไหนนะครับที่เราจะต้องยอมนั่นแน่นะแต่ปัจจุบันอย่างที่เห็นนะไอ้กรอบนี้กลายเป็นกรอบ sideway ไปซะอย่างนั้นนะครับปรับเพดานลงมาทั้งฝั่ง call และ put นะรอบที่แล้วตอนต้นคลิปเนี่ยจะไม่ได้พูดถึง call และ put และเนื่องจากว่าเป็นเทรนด์ของตลาดนะครับที่ต้องการที่จะกดทุบเปลี่ยนนะแต่ถ้ามองในฝั่งของ Elliott Wave เนี่ยเขาก็จะมีการพิจิตคร่าวๆนะครับว่าเป็นโซนที่พร้อมจะต้องย่อตัวก่อนในชุดหนึ่งนะแต่ชุดหนึ่งของเขาเนี่ยนานแค่ไหนต้องไปดูกันอีกครั้ง เรากลับมาที่ฝั่งของ Option รายสัปดาห์ของเราต่อก่อนดีกว่านะครับ รอบนี้ Call Option 97,000นะปรับลงมาแต่ว่าค่าพรีเมียมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ 97,000 99196 นะครับ แล้วก็จะมีฝั่งของ Put Option 89,000 88727 Real Max Pain จึงอยู่ในราคากลาง 92,981 นั่นเองนะ จะเห็นได้ว่ากรอบของฝั่ง Call Option กับ Real Max Pain เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นโซนที่อยากจะวิ่ง sideway นะครับ ขึ้นลงในสุดท้ายวิ่งกลับมาในกรอบอยู่นะ และในฝั่งของ Indicator เองนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่มี Hidden Bearish เนี่ยโผล่มาเนี่ยก็เริ่มมีเขียวให้เห็นบ้างนะ แต่เข้าใกล้โซนที่ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ บวกกันแล้วเนี่ยมีฝั่งของ Overbought ด้วยนะ เพราะงั้นตรงนี้ต้องดูกันให้ดีนะ เดี๋ยวไปดู Option Block เสริมดีกว่า ในฝั่งของ Option Block นะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มกันด้วยฝั่งของแนวรับกันก่อนเลยดีกว่านะ ปัจจุบันนะครับ ราคาวิ่งอยู่ในโซนของ 96,500 นะ เพราะงั้นคือราคาที่สูงเกินนี้ก็จะถูกมองว่าไม่ใช่นะครับ เนื่องจากว่า volume ที่มากที่สุดของ Option Block เนี่ยจะอยู่ใน 92,000 และ 93,000 เป็น volume ลำดับ 2 นะครับ เพราะงั้นคือการมองว่าถ้าย่อ rebound แล้วไม่หลุดเนี่ยอาจจะมองอยู่ในช่วงของ 93,000 ก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ บวกกันแล้วเรามาดูในฝั่งของ Put Buy Block ดีกว่านะ เป็น Short Call นะครับ Short Call เนี่ยจะเป็นแนวรับถ้าหากว่าราคาไม่หลุดทะลุลงไป เริ่มมาด้วยในราคา 89,000 เป็น volume เยอะที่สุด แต่เราให้ opinion ของการมอง volume ลำดับ 2 เป็นหลัก เพราะงั้น volume ที่น่าสนใจที่สุดคือ 90,000 นะครับ ก็แปลว่าราคามี 2 แนวรับในปัจจุบันก็คือ 93,000 และโซน 90,000 นั่นเองนะครับ ส่วน 85,000 เนี่ยเป็นแนวรับยับรอบสุดท้ายมากกว่านะ อันนี้ว่ากันอีกที แต่ผมมองว่าในรอบสัปดาห์นะครับ ก็ยับมาแล้วสัปดาห์หนึ่งคงไม่ต่อเนื่องขนาดนั้นนะ อาจมี rebound ช่วงสั้น หรือให้ตัดสินใจปิดไปเปิด short เพิ่มหรืออย่างไรเนี่ยต้องวิเคราะห์ต่ออีกทีนะ ถ้างั้นเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าไอ้การมองขึ้นเนี่ยแล้วมันขึ้นได้ถึงไหน เราจะต้องวิเคราะห์อย่างไร หรือรอสัญญาณในช่วงนั้นมันมาตรงไหนกันแน่ เราก็มาดูในฝั่งของ call sell block นะครับ หรือว่าการ long put block บ้าง volume ที่เยอะๆเลยเนี่ยจะอยู่ในโซนของ 97,000 และ 102,000 โอ้โห พระเจ้า กลับมาอีกแล้ว แสนที่เธอเคยหลอกฉันว่าจะคืนไม่ใช่ยืมเงินนะ แต่หมายถึงราคาที่เธอเคยบอกว่าจะกลับไปไม่กลับมาซะอย่างนั้นนะฮะ ก็คือ 102,000 ตรงนี้นั่นเองนะ อันนี้น่าสนใจ เพราะว่าอะไรจริงๆเนี่ย 97,000 ก็น่าสนใจ แต่จริงๆ ราคาตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบขับเคี่ยวกันอยู่นะ ถ้ามองให้เป็น gap จริงๆ และเป็น volume ลำดับ 2 ด้วยเนี่ย ตาม strategy ของเราแล้วเนี่ย 102,000 คือตัวที่เราต้องดูไว้นะ แต่ว่าอย่าลืมว่าราคามัน rebound จาก 89,000 มานะ ถ้าจะวิ่งขึ้นไปเนี่ย ก็คือขึ้นไปโหหมื่นจุดเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ปัจจุบันเนี่ยวิ่งมา 5-6,000 จุดเนี่ย ตรงนี้ก็ว่าแรงแล้วนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยในรอบสัปดาห์เขาว่าอย่างนั้นนะ ดูไปก่อน ในฝั่งของ call buy block กันบ้าง long call นะครับ ปัจจุบัน volume เยอะที่สุดก็ 95,000 แน่นอนว่าผ่านมาแล้วนะครับ เพราะงั้นดูลำดับถัดไป 97,000 ซ้ำกันนะครับ กับฝั่งของ call sell นะ ถ้างั้น volume ที่รองลงมาจริงๆ มันนั้นอยู่ที่ 102,000 ด้วย อันเนี้ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่าจริงๆ แล้วเนี่ยอาจจะเป็น target ที่เรามองเป็นเพดานของรอบสัปดาห์ หรือเพดานของในช่วงของ2 week ที่จะถึงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้วิเคราะห์ได้ทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าราคา gap ค่อนข้างกว้าง แต่ก็อาจจะมองเป็นโซน sideway trading ได้นะ ต้องเข้าใจว่า 10% จาก 0 ถึง 100,000 นะครับ ก็คือแบบมันค่อนข้างแบบกว้าง บิตคอยตอนนี้ขึ้นมาแสนแล้วนะ ลงมาจาก190,000ขึ้นไปแสนใหม่ก็ 10% นะครับ โอเค แต่ถ้าเราไปเล่นเอาคอยก็คือยับแน่นอนนะ ถ้าเราไม่ถูกทางนะครับ เพราะงั้นก็วิเคราะห์ต่อนะ มาดูในส่วนของ volume ปกติซ้ำกันสักหน่อยนะ เมื่อกี้เราดูในส่วนของการมองขึ้นกันบ้าง call sell กลับมาที่ call sell ก่อนนิดนึง จะอยู่ในโซนของ 97,000 และ 98,000 ในส่วนของ call buy บ้างนะครับ ก็จะเป็น 97,000 จริงๆ แล้วเนี่ย ก่อนช่วงของ 6 โมงเย็นที่ต้องอัดคลิปเนี่ย จะเห็นโซน 98,000 ค่อนข้างเยอะกว่านี้นะ คือจริงๆ ผมมองว่าเป็นโซน 97,000 ถึง 98,000 ไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมมองเป็น 120,000 เลยว่าตรงๆดีกว่านะครับ แต่ว่าราคาเนี่ย ไม่ได้แปลว่าขึ้นแล้วจะทะลุแนวต้านแล้วขึ้นกลับไปเป็นแบบ to the moon 250,000 อันนั้นยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ เพราะว่า Dow Theory นะครับ ตอนต้นคลิปมีบอกไปแล้วนะว่ามันโชว์สัญลักษณ์นะครับที่อยากจะลงนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงยับหน้าแตกเกินไปนะครับ อาจจะมองเป็นโซนของการวิเคราะห์แบบ bull flag ได้นะครับ ลงลงลงแล้วเพื่อดีดขึ้นอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าจากสัปดาห์ที่แล้วอันนี้เป็นภาพ PA ย้อนก่อนนะว่าเดจาวูของเรานะ เราวิเคราะห์ไว้นะครับว่ามีโอกาสในหนึ่งใน scenario นะว่าอาจจะไม่พ้นจากโซนด้านบนและลงมาด้านล่าง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะทะลุลงไปขนาดนั้นนะครับ แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าตลาดนะครับ ถ้ายังเลขไม่ถึง 40 นะ หมายถึงอายุหรือเปล่าหรือประสบการณ์กันแน่นี่ผมบอกไม่ได้นะแต่มีคนเห็นนะ มีคนเห็นมีคนเปิด short นะครับ แล้วก็เปิด short อัดหน้าเรานะครับ อาจจะเป็นคนที่เอาเงินเราไปก็ได้นะครับ แต่ไม่แน่นะ อาจจะเป็นคนอื่นนะ เพราะว่าเราอาจจะ short ลงมาด้วยอันนี้แล้วแต่คนนะครับ แน่นอนว่าถ้าบิตคอยร่วงเนี่ย ethereum ก็มีโอกาสที่จะร่วงตามลงมาด้วยนะครับ เพราะงั้นเราก็ต้องดูต่อนะว่าแนวโน้ม มันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็มองได้เช่นเดียวกันนะว่า ในโซนด้านล่างอาจจะยังไม่จบจากการวิเคราะห์ PA แบบ flag นะPA แบบเป็นเสา flag นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่สุดกรอบนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโอเค กระเป๋าตังกรอบแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดสวนทางนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง ในส่วนของฝั่ง PA นะครับ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามี Divergence รับอยู่นะ และจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ตี Parallel นะครับ ที่เป็น Channel ลงมาแล้วนะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการ break out ในโซนปัจจุบันราคาที่เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่นะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าถ้าจะ break out ไปต่อให้สุดเนี่ย อาจจะมองถึง high ล่าสุดได้นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้อาจจะมองเป็นขาหน้าและขาหลังได้ด้วยซ้ำนะ ในโซนของ PA เนี่ยก็มองได้นะครับว่าอาจจะสะบัดหางได้นะ แต่ถ้าตลาดนะครับไม่ได้ใจดีขนาดนั้นอาจจะโดนสะบัดปัดหางตกได้ แต่แน่นอนว่าภาพมันปรากฏแล้วแหละตอนนี้เราต้องมาดูกันว่าหางมันสุดตรงไหนสุดตรงไหนได้ก็คือมองได้เป็นมังกรและเป็นถ้วยนะ เพราะงั้นสามารถ rebound ได้สุดเลยเนี่ยก็คือ 102,000 นะครับ อันนี้เลขมันก็ตรงคล้ายๆกับฝั่งของ option ที่เป็นบล็อกด้วยนะ อันนี้ผมมองว่าก็สวยนะครับในการมองขึ้น เพราะว่ามีการ break out เกิดขึ้นแล้วนะ แต่ถามว่าถ้ามาติดแนวต้านในโซนกรอบนี้นะครับ ในโซนไม่เกิน 98,000 ก็ถือว่าเป็นโซน U-turn นะ ที่จะไม่กลับไปในโซนด้านบนที่ถึงแสนได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกนะใน option มีตัวเลขบอกหมดแล้วนะ เพราะงั้นเราก็ดูประกอบไว้ หากไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ อันนี้พูดถึงไปเมื่อกี้เลยนะ ถ้าเป็น breakout แบบหลอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในโซนของ 97,000 ถึง 98,000 เนี่ย อันนี้อาจจะบวกลบกันนิดหน่อยนะ ก็จะเห็นได้ว่ากลับมาร่วงนะฮะ ร่วงนะร่วงรอเรือเลยนะ กลับมาร่วงเข้าสู่กรอบนะครับ และทะลุเข็มล่าสุดด้วยนะ อันนี้แปลว่าเป็นโซนตัดสินใจว่าเราจะ hedging ไว้หรือปิด long แล้วไป short ซ้ำนะครับ เพราะว่าโซนที่เราจะต้องยอมแพ้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็น position ตรงนี้เนี่ยก็คือโซนด้านบนที่เป็น high ล่าสุดนั่นเองนะ ก็ไปคำนวณ risk reward ratio หรือ drawdown เอาอีกทีนะครับ ต่อมานะครับวิเคราะห์ฝั่งของ ethereum กันบ้างนะรอบสัปดาห์นี้ ethereum นะครับปรับกรอบเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าทางค่อนข้างมาก เพราะงั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ และเอาคอยส่งผลหนักหน่วงกว่าในทุกๆด้านนะ อ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับ รอบสัปดาห์นี้ option ของ ethereum นะครับ 3250 3339 นะ และ Put Option 2008 2794 เรียกเพนอยู่ในช่วง 3066.97 เพราะงั้นปัจจุบันจะเห็นได้ว่าโซนกรอบนี้ไม่โอเคนะ ผมมองว่า rebound ไม่ค่อยแรงนะเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างมองว่าเป็นโซนกรอบ sideway trade แล้วนะ อันนี้ค่อนข้างมุมมองต่างจากของ Bitcoin นะครับ แต่ไม่เป็นไร แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ เราก็วิเคราะห์ตามตัวเลขตาม Database ที่เรามอบให้ รอบสัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องจับตามองนะครับ มองว่าจริงๆ ตรงนี้มันอาจจะเป็นสามเหลี่ยมได้นะ สามเหลี่ยมตรงนี้ก็ปุ๊บอย่างนี้ได้ แล้วก็อาจจะมาติดโซนกรอบนะ ถ้ามาติดเนี่ย อันเนี้ยผมมองว่าไม่ค่อยสวยนะ อันนี้ก็ตีสดไม่รู้ตรงหรือเปล่านะ ผมไม่ค่อยได้ซูมนะ บิดคลิปก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาตั้งใจวาดอีกรอบนะ เอาวาดให้ดูไปก่อน <laughs> มันรีบนะ มันรีบกว่าจะได้ลงคลิปอีกนะกราฟอาจจะพุ่งไปแล้ว หรืออาจจะทุบไปแล้วนะ อ่ะ ลองดูกันต่อ ถ้า rebound แล้วติดนะครับ ลงต่ออันนี้ไม่ค่อยสวยนะ แต่ถ้าขึ้นมา break out ได้เนี่ยก็จะดีนะ แต่มันก็จะเสียเหลี่ยมคนแบบเทมาใช่ไหม ตั้งใจวาดกราฟลงมาขนาดนี้แล้ว เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นแบบหัวหอกในกลุ่มเรานะ เทตามลงมา เพราะงั้นเราต้องมาดูกันต่อ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นโซนให้กลับตัวกลับใจไปลงพร้อมกันหรือเปล่านะ เออ เห็นไหม ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าของ Option นะครับ มาดู Option Block กันต่อเลย Put Sell Block ก่อนเลย volume ที่เยอะที่สุดนะครับ อยู่ในโซนของ 3,000 และ volume ลำดับรองลงมาอยู่ในโซนของ 2,800 และลำดับ 3 2,900 แปลว่าห่างทีละ 100 จุดในปัจจุบันนะครับ ถ้าเห็นได้ว่า gap ที่กว้างที่สุดในโซนของแนวรับจะเป็น 3,000 ถึง 2,800 นะ แต่ถ้าเกิดว่า volume ลำดับที่มากที่สุดนะครับ เราตัดออกอาจจะดูเป็น volume แบบ critical เลยนะว่า 2,800 ถึง 2,900 นั่นเองนะ เป็น volume ลำดับ 2 นะครับ ในส่วนของ Put Buy Block กันบ้างนะ จะเห็นได้ว่าราคา 3,000 ค่อนข้างที่จะแน่นเช่นเดียวกับ Put Sell Block นะครับในการฟังของ Short Call เนี่ย ตรงนี้จะเห็นได้ว่า rebound มาจะติด 3,200 นะ และหลังจากนั้นถ้ามองว่าจะต้องลงมาเนี่ย ก็คือจะเป็นแนวรับ ส่วนตัวจริงๆเนี่ย 2,800 คือเลขที่ปลอดภัย แต่ผมมองว่าถ้าตลาดไม่ยับนะครับ ในรอบสัปดาห์นะ 3,000 ก็จะเป็นแนวรับที่ดี เนื่องจากว่า volume ของฝั่ง Put Buy Block และ Put Sell Block นะครับ มี volume ที่เท่ากัน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะให้ priority ในกรณีนี้เป็นพิเศษนะ เออโอเค แต่เราก็รู้ได้ว่าถ้าหลุดจากตรงนี้หรือโซนนี้ไม่สวยเนี่ย ก็จะมีโซนด้านล่างที่รอเราอยู่ตาม strategy ปกติ หากเป็นเช่นนั้นนะครับ มาดูในฝั่งของ call sell block นะครับ ตรงนี้เราจะมาวิเคราะห์ต่อนะว่า rebound จริงๆเนี่ยมันถึงไหนกันแน่นะ ในการ rebound ของราคาช่วงนี้นะครับ volume ที่เยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ในฝั่งของ call sell block หรือว่า long put จะอยู่ในโซนของ 3,250 volume ลำดับรองลงมา 3350 เพราะงั้นก็วิเคราะห์ที่ volume ลำดับ 2 นั่นเองนะครับ เป็น 3350 ในฝั่งของ call buy block กันบ้างนะ volume ลำดับ 2 เนี่ยก็อยู่ที่ 3300 นะครับ เพราะ volume ลำดับแรกเนี่ยคือ 3,200 มันน่าจะไม่สวยนะ เรามาดูที่เป็น volume ลำดับรองนะครับ แปลว่าราคาที่เป็นกรอบแนวต้านหลักๆ ในโซนของรอบสัปดาห์นี้คือ 3250 และ 3300 นะ ถ้ามองใน volume ตัวปกติกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่า volume ที่มากที่สุดนะครับ ที่มีโอกาสจะเป็นไปได้เนี่ย มันอยู่กองกันอยู่ในโซนของ 3,100 ปัจจุบันราคากราฟนี่มีการดีดไปแล้วบ้าง เพราะงั้นเราจะดูเป็นลำดับรองลงมา ก็จะมาตรงในฝั่งของ 3250 ในฝั่ง call buy อันนี้ค่อนข้างต้องจับตา 3450 ค่อนข้างแรงนะ เป็นไปได้ว่าถ้าจะมาถึงราคานี้ Bitcoin อาจจะต้อง rebound กลับมาที่โซนของ 102,000 ก่อน ถ้าไม่อย่างนั้นนะครับ ก็จะใช้ strategy เดิมคือ 3250 กับ 3300 นั่นเองนะ หากมองในฝั่งของ Ethereum กันแล้วนะครับ มาวิเคราะห์ในฝั่งของ PA กันบ้าง อาจเป็นโซนกรอบ Sideway Trading และมองเป็น Parallel ที่เป็น Channel นะครับ Breakout ขึ้นมาด้านบนจากการมองเป็น Bull Flag นะ ถ้า Breakout ขึ้นมาแล้วไม่หลอกกันนะ อาจจะได้เห็น Rebound แนวรับโซนสวยๆ อันนี้ลงไม่ค่อยลึกเหมือนที่เราดูไว้อยู่นะ อันนี้คือตลาดใจดี แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้นก็ว่ากันอีกทีนะ <laughs> ทำไมลิ้นมันค้างเนี่ย <laughs> โอเค เราอาจจะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มนะครับ ว่าตลาดอาจ rebound ขึ้นมาย่อ retest แล้วขึ้นไปโซนด้านบนนะครับ ในกรณีนี้จะเกิดขึ้นได้ต้องเป็น Bitcoin ไม่ร่วงไม่ทุบไม่ยับไม่อะไรก็ตามนะ ก็คือจะ rebound ไปในโซนของ 102,000 นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ Bitcoin แล้วมันคิดแตกต่างกันนะครับ เราอาจจะต้องมาดูว่านี่คือการโดดร่มนะฮะ นี่มันหมาหรือแมว น่าจะเป็นหมาหรือแมวละมั้งนะ เราอาจจะมองได้ว่านี่คือโซนของ Dead Cat Bounce นะครับ แต่ว่านี่เนี่ยมันจะเป็น Dog Bounce นะ <laughs> ก็คือ rebound ไม่แรงมากนะ ก็ rebound ขึ้นมาติดกรอบนะครับ ซึ่งกรอบตรงนี้ก็อยู่ในโซนของ 3300 จนถึง 3,350 อันนี้ก็จะตรงกับฝั่งของ Option Block ในส่วนหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีเข็มมีแทงขึ้นมาได้บ้างหลังจากนั้นนะครับ ย่อแล้วก็เตรียมร่วงนะครับ และทำสัญลักษณ์ซ้ำย้ำเดิมให้เธอมั่นใจว่ามันคือ Higher Low นะครับ HL นี่เองนะ หลังจากนั้นนะครับ rebound แล้วก็ลงต่อเลย 2,700 เลยหรือ สัปดาห์นี้ที่เห็นเนี่ยก็คือ 2,900 ถึง 2,800 นะครับ ที่เหลือว่ากันอีกที อันนี้ก็เป็น strategy สำหรับคนที่มองว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะยังไม่สามารถกลับไปได้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ประกอบแผนการเทรดของตัวเองดูอีกที จากตารางเศรษฐกิจนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย predict ไว้ว่ามีความแดงนะครับ สรุปว่าแดงจริงตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะ อันนี้วาดไว้รายเดือนจะเป็นแม่หมอหรือจะเป็นวิศวะกันแน่ ต้องลองดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับน้องหมึก โอเค ต่อไปเรามาดูกันต่อดีกว่านะ เราต้องดูกันว่าในช่วงของวันที่ 14 และ 15 นะครับ มีการ predict ไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นแดงหรือว่าจะเป็นม่วงที่แปลว่า sideway นะครับ ปัจจุบันต้องดู 2 ทุ่มครึ่งในวันนี้นะ ปัจจุบันลงคลิปก็น่าจะเลยเวลาไปแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมถือว่ายังไม่ถึงผมก็พูดไปก่อนนะ Core PPI และ PPI และวันต่อมาจะเป็น 2 ทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันเป็น Core CPI และ CPI นั่นเองนะ ถัดจากนั้นนะครับก็จะเป็นตารางของจีนสหรัฐและก็อังกฤษนะ ก็จะแล้วแต่ตารางของเพื่อนๆนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าให้ตารางสำหรับคนที่เทรดตลาดหุ้นมาเสริมด้วยนะ แต่หลักๆเราจะดู 2 วันถ้าเล่นเกี่ยวกับข่าวของคริปโตนะ ในฝั่งของรอบวันนี้นะครับ PPI เนี่ยตัวเลข forecast เนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่งๆ เพราะงั้นก็ยังไม่ใช่ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเรานะสำหรับการวิเคราะห์ของเรานะครับ จะเห็นได้ว่า CPI ในวันพุธเนี่ยมีการ forecast ที่ลดน้อยลงนะทำให้การใช้เงินในการซื้อของเนี่ยน้อยลงสำหรับผู้บริโภค เราก็อาจจะได้ rebound จากการ sideway หรือการ predict ว่าเป็นสีม่วงในรอบวันพุธนี้นะ ลองดู เรามาแวะส่องกันสักหน่อยดีกว่านะ ว่ากูรูเนี่ยเขามองว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าแอบมาดูโพยเบาๆนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขามองอย่างไร แต่เขามองว่าถ้าเกิดว่าขึ้นไม่ผ่านเขา short ดีกว่านะ ผมว่าปุ่ม long ไม่อยู่แล้วเนี่ยน่าจะเป็นปุ่ม short เต็มๆ แน่ ๆ เลย ลองลอกการบ้านสักหน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเบื่อดู option นะ และรายการต่างๆเนี่ยที่นอกจากรายการผมเนี่ยก็ค่อนข้างกินเวลาหลายชั่วโมงนะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยากเห็น ช่วงสั้นๆนะ อันนี้เรียกได้ว่าเหมือนเตรียมลงอีกรอบหรือเปล่าครับที่จาน3ลง 4 ขึ้น 5 โอ้โหนี่มันเฮ้ย one two three นะครับ ไม่ได้อยากเป็นคนที่เกเรนะครับ โอ้โห แค่ตอนนี้กราฟมันเซเซนะ เดี๋ยวลงมาที่ 4 ก่อน rebound ขึ้น 5 นะครับ แปลว่ายังลงไม่จบหรือเปล่ากันแน่นะ เออ อันนี้แปลว่าถ้าทนยับได้อาจได้เห็นดวงดาว อาจจะลงมาในโซนของ 86,000เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกครั้งนะครับ ให้กราฟมันเฉลยอาจจะมองผิดก็ได้ หรืออาจจะขึ้นไป 5 แล้วก็ได้นะ เออ อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันก็แย่ๆลงมาแล้วนะครับ อยู่ในโซนอยู่นะ เออ หรือว่าถ้าไม่เป็นอย่างนั้น นี่คือจานมองว่าจบรอบเตรียมลงยาวเลยหรือ โอ้โห ก็คือสุดไปเลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร ทุกคนต้องมีการตัดสินใจของตัวเองนะครับ ผมขอ เลือกโซนนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ว่ากันอีกที หลังจากชมสิ่งที่น่าสนใจช่วงสั้นๆนะครับ นานๆทีโผล่มานิดหน่อยนะ มาดูกันดีกว่านะครับ ถ้าทุกคนดูคลิปทั้งคลิปแล้วไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร มารวมกันตรงนี้ เดี๋ยวบอกให้นะ เออ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มกันด้วยฝั่งของแนวรับดีกว่านะ แม้ว่าอาจจะตกรถก็ได้นะ แต่ก็ต้องดูไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วบางทีไม่ตกก็โดนรถทับนะฮะ เออ ต้องดูดอดาวด้วยนะ คำนวณความเสี่ยงด้วย Free Point Support แรกนะครับ 91184 นะ หรือในโซนของ 91,000 ไม่หลุดเกินกว่า 92,000 นั่นเองครับ ถ้า Pivot Point Support ที่ 2 เนี่ย 88153 ไอโซนตรงนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นกรอบในโซนที่ผมเคยมองว่าน่าจะเป็นโซน 89,000 จนถึง 88,000 นะ แต่ว่า กราฟเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขึ้นลงแรงนะครับ เพราะงั้นตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะแกว่งอยู่นะ แต่โอเค ตัวเลขมันบอกมาแบบนี้ผมก็จะวิเคราะห์เสริมเผื่อไว้ให้นะครับ แต่เพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดวิเคราะห์การมองตลาดเนี่ย ก็ดูในฝั่งของ Option ที่เป็น Database นะ แต่อาจจะต้องดูตั้งแต่ตอนต้นๆกลางๆคลิปนะ ในส่วนของ Pivot Point Support ที่ 3 นะครับ อันนี้อันสุดท้ายเลยนะ 5874 โอ้อันนี้ก็จะตรงกับแอบที่ใบโพยไว้นะ มีแอบไปดูของพี่เขามานะ <laughs> แล้วก็เรามองด้วยว่าถ้าตลาดนะครับ rebound ไม่ได้เป็น 100,000 กว่าเนี่ยอาจจะต้องลงมาย้ำตรงนี้และเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือในโซนของช่วงของ 86,000 จนถึง 85,500 นะครับอันนี้ก็ถือว่าลองดูกันอีกครั้งเพราะว่าต้องไปดูการขึ้นให้สุดก่อนว่าสุดตรงไหนแน่นะ เริ่มกันด้วย Pivot Point Resistance แรกนะครับก็อยู่ในช่วงของ 96,500 อันนี้ผมมองว่าตัดไปเลยดีกว่าเรามาดู Resistance ที่ 2 กับ 3 นะ 2 ก็คือ 98779 นะอันนี้ผมมองว่ามีแนวโน้มค่อนข้างมากเพราะว่ามันอยู่ระหว่างในโซนของ 98,000 จนถึง 99,000 นั่นเองนะครับและสุดท้ายพระเอกของเรา Pivot Point Resistance ที่ 3 101 804 นะครับเหมือนจะสื่อไปในว่า 102,000 เนี่ยถ้าจะขึ้นก็คือตรงนี้แต่ประเด็นคือขึ้นแล้วยังไงต่อนะ ครั้งที่แล้วนะครับไม่ขึ้นก็ลงก็จริงแต่ว่าใน hist เล็กๆนะครับมีการเขียน description ไว้แล้วนะว่าจะขึ้นดอยหรือลงเหวนะครับก็ไปดูได้นะ <laughs> อันนี้เขียนไว้ในสัปดาห์ที่แล้วคือเป็นการ predict ในมุมของตัวเองนะครับเพราะว่ามันต้องวิเคราะห์ทั้งขึ้นทั้งลงไว้ด้วยแต่ว่ามันก็จะมีบอกมุมมองเล็กๆของตัวเองนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถตัดสินตลาดได้เพราะเราไม่ใช่เจ้าของนะครับเราก็แค่ คาดเดานะครับก็เรียนรู้จากประสบการณ์นะครับก็ลองดูเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องมีถูกบ้างนะครับมีผิด นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะ <laughs> ให้กูทำอะไรเนี่ยวันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยพูดเยอะเลยกันโอเค ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างตรงนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเราและยังไงพบกันในรายการคริปโตอัปเดตครั้งโดยผมเต้ในช่อง srisiam อีกครั้งในสัปดาห์ต่อไปวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ